สวัสดีครับ คุณผู้ชมกำลังอยู่กับผมนะครับเดชากร ในรายการสรุปข่าวราคาทองคำวันนี้ ประจำวันที่ 4 ธันวาคม 2563 ตอนนี้ยังเช้าตรู่อยู่ราคาสมาคมยังไม่เปิดเนี่ยขอสรุป ราคาก่อนนะครับ เมื่อวานวันที่ 3 มีการประกาศราคาทั้งหมดเนี่ย5ครั้งนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ราคาทองคำแท่ง 96.5% ราคาขายออกสุดท้ายปิดไปที่ 26,250 บาท ในขณะที่ราคารับซื้อคืนอยู่ที่ 26,150 บาทครับ ส่วนราคาทองรูปพรรณ 96.5% ราคาขายออกปิดไปที่ 26,750 บาท ส่วน ราคารับซื้อคืนอยู่ที่ 25,681 บาทนะครับ มาดูราคาย้อนหลังกันนะครับเมื่อวานเนี่ยค่าเงินบาทที่สมาคมเอามาคิดคำนวณค่อนข้างนิ่งนะฮะแถวแถว30 บาท 22 สตางค์ตามรูปนะครับ แต่ราคาเนี่ยต้องบอกว่าครั้งสุดท้ายมีการอ่อนตัวลงเล็กน้อยนะครับในครั้งที่ 5 เพราะว่าครั้งที่4เนี่ยอยู่ที่ 1,838 เหรียญ US ดอลลาร์สหรัฐ ในขณะที่ครั้งที่ 5 อยู่ที่ 1,835 เหรียญ และในช่วงกลางคืนอย่างที่เราได้เห็นไปนะครับก็ปรับตัวขึ้นต่อ นะครับเอาเป็นว่าจากครั้งสุดท้ายเมื่อวานนะครับ 26,150 เนี่ย เทียบกับครั้งแรกนะครับ 26,250 26,150 ครั้งแรกเนี่ย เทียบกับครั้งสุดท้าย 26,250 เนี่ยก็บวกมาอีกนะครับ100 บาทนะครับนี่คือภาพรวมของทองคำเมื่อวาน คราวนี้ไล่ไปต่อในช่วงกลางคืนครับ เรียกได้ว่า มีแรงซื้อพยายามเหลือเกินที่จะให้ขึ้นไปต่อฮะ แต่เราต้องเข้าใจนิดนึงว่า ฝั่งที่ถือมานานก็จะชิงขายทำกำไรเหมือนไส้เทียนแท่งนี้นะครับ อย่างน้อยที่สุดเนี่ยก็กลับมายืนได้ที่ 1,840 เหรียญ จะไปต่อไหมขึ้นมาจากอะไรแล้วถ้าลงได้ขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกันครับ แน่นอนครับช่วงนี้เป็นข่าวเกี่ยวกับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของทางฝั่งสหรัฐครับ ต้องบอกว่าแม้ตัวเลขของ จำนวนผู้ขอรับ สวัสดิการว่างงานสหรัฐเมื่อวานเนี่ยออกมาดีกับตลาดหุ้นเนี่ยแต่ทองคำก็ขึ้นต่อ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ผมเลยละที่จะพูดตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐเพราะว่าจริงๆถ้าพูดกันตรงๆคือไม่ค่อย make sense นั่นคือประการแรก ประการที่2เนี่ยคืนนี้มันมีตัวเลข ประกาศคือตัวเลขจ้างงานนอกภาคการเกษตรซึ่งจะขอไปพูดในช่วงบ่ายแล้วกันนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับจะได้วิเคราะห์กันต่อ เพราะว่าอย่างที่เรียนนะครับ วันนี้น่าจะเป็น วันสุดท้ายของอาทิตย์นี้ที่จะมีคลิปนะครับเพราะว่าตั้งแต่พรุ่งนี้ไปแล้วก็จนถึงอาทิตย์หน้าผมลาหยุดยาวนะครับเป็น long weekend กันยังไงคุณผู้ชมก็ต้องเช็ค นะครับถ้าคุณผู้ชมอยู่ในตลาด ทองคำต่อนะครับยังไม่ได้เคลียร์พอร์ต 1 2 ยังเฝ้าตลาดทองอยู่ที่บ้านเนี่ยมันจะมีบางวันเป็นวันหยุดบางวันเนี่ยเขาเปิด นะครับเพราะฉะนั้นจะซื้อขายทองคำแท่งออนไลน์กับ Ausiris ซื้อขายทองคำแท่งนะครับกับร้านทองใกล้บ้านร้านทองตามห้างเช็คเวลาเปิดปิดด้วยครับ กลับเข้าสู่นะครับการวิเคราะห์กันต่อเนี่ยหลังจากที่ค่าเงินเขาหลุดนะครับดัชนีค่าเงิน US ดอลลาร์หลุด91มาเนี่ยก็มาทำจุดต่ำสุดใหม่แถวแถวนะครับ 90.45 โดยประมาณแล้วก็ดึงขึ้นมาแถวแถว 90.7 นะครับปิดไปเมื่อคืน แน่นอนครับค่าเงิน US ดอลลาร์อ่อนค่ามันก็ส่งผลกระทบให้ค่าเงินบาทเนี่ยแข็งค่า นะครับอันนี้เป็นเรื่องธรรมชาติครับทางฝั่งของค่าเงิน US ดอลลาร์เนี่ยดอกเบี้ย0ถึง 0.25% นะครับ บ้านเรานะครับ 0.5% นะครับยังไม่มีการปรับลด นะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากจะลงทุนในรูปแบบของพันธบัตร รัฐบาลเองเนี่ยมันก็ต้องชี้เข้ามาที่ผลตอบแทนที่ดีกว่านะครับเพียงแต่มันตัดสินกันด้วยเกรดนะครับหรือว่า rate ของพันธบัตรแน่นอนทางฝั่งสหรัฐเนี่ย AAAA อยู่แล้วของบ้านเราเนี่ยน่าจะเป็นประมาณ Triple B หรือ Double B ก็แล้วแต่สถาบันแล้วกันนะครับ พอมีเงินเข้ามาซื้อพันธบัตรไหลเข้ามาลงทุนในพันธบัตรหรือแม้แต่ตลาดหุ้นเนี่ยเงินต่างประเทศเข้ามาค่าเงินก็แข็งค่าเป็นปกติฮะ เพราะฉะนั้นตอนนี้แนวรับก็ต้องปรับใหม่อีกนะครับช่วงที่เขากำลังแข็งค่าก็แนวรับอยู่ที่30บาท10สตางค์แล้วกันและช่วง rebound ไม่ค่อยขึ้นเลยเนี่ยก็ต้องลงมาที่ด้านล่างนิดนึงนะครับปกติก็30บาท30ใช่ไหมวันนี้ก็อยู่ที่30บาท25แล้วกันก็ใช้กรอบนี้นะครับในระหว่างวันนะครับวันเวลาทองปรับตัวขึ้นแล้วบาทแข็งๆเนี่ยมันจะขึ้นไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ ในทางกลับกันต้องระวังนิดนึงนะครับถ้าเขาเจอแรงเทขายคือทองโลกเจอแรงเทขายเยอะๆค่าเงินบาทที่แข็งเนี่ยมันจะลงได้แรงครับสำหรับราคาทองคำในประเทศ คราวนี้มาดูปัจจัยพื้นฐานหรือข่าวพาดหัวกันบ้างสำหรับเช้าวันนี้ต้องบอกว่าน้อยมากครับคุณผู้ชมคือ เอาที่มีสาระนะครับเอาที่มีผลกระทบต่อตลาดทองคำตลาดค่าเงินมันมีอยู่ข่าวเดียวที่โลกโฟกัสไปนะครับคือคุณแนนซี่ พิโลซีกับคุณมิกคอนเนลเนี่ยนะครับกลับมาคุยกันกลับมาเจรจากันในเรื่องมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจครับเป็นข่าวพาดหัวที่ต้องบอกว่ามีอยู่ข่าวเดียวจริงๆสำหรับเช้าวันนี้หาแล้วหาอีกนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นที่1แต่ประเด็นนี้คุณผู้ชม กลับไปดูประเด็นพาดหัวข่าวของทองครับเขาบอกว่าทองเนี่ยดีนะตอนนี้นะครับยูสลาอ่อนค่าโอเคนี้ถูกต้องแต่นะครับผมยังย้ำอยู่เสมอว่าเวลาเขาพาดหัวเนี่ยเขายังบอกว่าตอนนี้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจยังเบ็ดกันอยู่ยังเดิมพันกันอยู่หมายความว่าการเจรจาอาจจะเกิดขึ้นการเจรจาเกิดขึ้นแล้วเนี่ยข้อตกลง จะเกิดขึ้นได้ จะเกิดขึ้นก็ได้หรือล่มก็ได้ครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง เพราะฉะนั้นเนี่ยในเนื้อในของข่าวดังกล่าวเนี่ยนะครับเราก็มาดูนิดนึงว่าเขาคุยอะไรกันบ้างนะครับข้อที่1นะครับ มีการกลับมาพูดคุยกันนะครับก็ผลเป็นสรุปยังไงยังไม่ปรากฏนะครับพูดคุยกันใน2เรื่องนะครับมันไปคู่กันเลย1นะครับ spending bill นะครับกับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจากผลกระทบของเจ้าไวรัสโควิด -19 spending bill ก็คืออย่างที่เรียนไปก่อนหน้านี้นะครับ ตัว government shutdown หรือว่าเงินเดือนของข้าราชการสหรัฐนั่นแหละครับพูดภาษาชาวบ้านนะครับเพดานเนี่ย หนี้ของเขาเนี่ยสูงขึ้นทุกวันแล้วก็พอถึงชนเพดานหนี้คือไม่สามารถที่จะก่อหนี้เพิ่มได้แล้วเนี่ยเขาต้องมาคุยกันต่อเขาจะขยายหรือเปล่า ในทางปฏิบัติต้องขยายครับเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยข้าราชการของสหรัฐก็ไม่มีเงินเดือนเรื่องนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยครับไม่จ่ายเงินเดือนนะครับหรือว่าเงินเดือนย้อนหลังเนี่ย ออกช้าเนี่ยต้องไปจ่ายย้อนหลังกันเนี่ยนะครับถ้าจำไม่ผิดคือประมาณตั้ง 2-3 เดือนทีเดียวนะครับในอดีตนะฮะวันนั้นเองเนี่ยมันเป็นปัจจัยที่ว่าตอนนี้เนี่ยผลกระทบจากเจ้าไวรัสโควิด -19 มันก็มีด้วยคงไม่มีใครอยากจะได้เงินเดือนช้านะเศรษฐกิจร้านรวงต่างๆก็ไม่ดีเพราะนั้นเองอ่ะเลยมีความจำเป็นต้องรีบคุยกัน แต่อย่างที่เรียนนะครับยังไม่จบแค่การเจรจาเกิดขึ้นนะครับทีนี้ในส่วนของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเองเนี่ยคุณแนนซี่พิโลซี่เนี่ยนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยอย่างที่ข่าวได้นำเสนอไปอยู่แล้วมัน 2.2 ล้านเนี่ยก่อนการเลือกตั้งนะครับตอนนี้ยอมลดลงมาเหลือประมาณ 9 แสนล้าน จุดที่จะคุยกันยากและไม่เกิดขึ้นคือของคุณมิกแมคคอนเนลเนี่ยแผนการส่วนตัวของเขามันแค่ 5 แสนล้านคือแกก็นำเสนอว่าจะเอาเงินมากมายขนาดนั้นไปทำอะไรนะครับอยู่ที่ไหนเพียงแต่เรื่องนี้ก็ต้องไปถึง Hidden Agenda กันอีกฮะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังพรรคฝ่ายค้านเสนอซะเยอะเชียว นะฮะแล้วก็ตอนแรกตั้ง 2.2 ล้านล้านก็พูดถึงนักการเมืองเมื่อวานนิดหนึ่งก็อย่างที่บอกฮะอาจจะแบ่งสรรปันส่วนงบประมาณไปสู่เขตการเลือกตั้งของตัวเองเยอะหน่อย พูดง่ายๆว่า หวังคะแนนเสียงในการเลือกตั้งสมัยหน้านั่นแหละแม้แต่ตอนนี้นะก็กลับมาแล้วในเรื่องของประธานาธิบดีครับที่ได้รับคะแนนเสียงก็คือเป็นพรรคเดียวกับคุณแนนซี่พิโลซี่นั่นแหละคุณโจไบเดนแต่ในฝั่งสวมันยังไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดครับเพราะคุณมิกแคลเนลเนี่ยแกอยู่พรรค Republican นะครับก็คือพรรคเดียวของ President Trump เห็นไหมฮะวันนั้นเนี่ยถ้าได้ทั้งสองสภาในอนาคตข้างหน้าเนี่ยมันจะกุมอำนาจแล้วก็ control กฎหมายที่จะออกมาเนี่ยได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดมากกว่า นะเขาวางแผนกันยาวๆทีเดียวนะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับก็เป็นเรื่อง Hidden Agenda การเมืองบ้านเขา นั่นเป็นข่าวที่ทำให้ทองเขาพาดหัวแบบนี้ฮะ ซึ่งจริงๆถ้าดูข่าวภาคภาษาไทยเนี่ยนะครับเขาก็มันเขาเรียกว่าเป็น culture บ้านเราอยู่แล้วนะครับไม่ค่อยนำเสนอข่าวที่บอกว่าเดิมพันกันเดี๋ยวมันจะต้องแบบว่ามีความเป็นไปได้แบบ 50-50 ข่าวภาคภาษาไทยเวลาแปลมันต้องแปลด้วย culture การลงทุนบ้านเรานะครับว่ากำลังรอผล ซึ่งจริงๆมันคนละอารมณ์กับต่างประเทศนะ ข่าวคำว่า stimulus bet เนี่ยมันจะลงก็ได้ครับทองมันไม่ใช่วิ่งขึ้นอย่างนี้อย่างเดียวเพราะ ถ้าไม่เจรจากันมันก็ล่มเหมือนรอบที่แล้วแล้วทองก็ปรับตัวลงมาไงครับ อันนี้เองเนี่ยมันตรงตัวมากกว่านะถ้าข่าวภาคภาษาไทยคือรอผลการเจรจานะครับการกระตุ้นเศรษฐกิจไม่ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยเราต้องมาดูว่าตอนนี้มันแค่ bet ก็ต้องไล่กันไปต่อครับว่าเนื้อในของข่าวทองมันมีอะไรบ้างในมุมของ sentiment ตลาดหรือนักลงทุนเขามองกันเนี่ย เขาบอกว่าตอนนี้ตลาดทองที่มันขึ้นมาเพราะคาดหวังว่าต้องการมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่เยอะ ดีไม่ดีคุยกันเนี่ยนะครับตกลงกันที่มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของคุณมิกแมคคอนเนลแค่ 500,000 ล้านเนี่ยเผลอๆมันจะขึ้นไม่เยอะเอานี่คือในเรื่องของราคาทอง นะครับ อย่างไรก็ตามถ้าการเจรจาล่มแล้วฮะ อารมณ์ตลาดก็บอกว่าทองเนี่ย stimulus talk เนี่ยตอนนี้ที่กำลังกลับมาคุยเนี่ยและทำให้ดอลลาร์อ่อนเนี่ยตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าจริงๆมัน หนุนทอง บอกได้เลยครับว่าตอนนี้ถ้าสมมุติว่า นะครับการเจรจาล่มเนี่ยไม่มีแรงหนุนนะฮะตอนนี้เพราะตลาดหุ้นยังขึ้นอยู่ตลาดหุ้นขึ้นอยู่มันหมายว่าสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูง นะครับยังดึงดูดเม็ดเงินเข้าไปอยู่เป็นเรื่องของ fund flow ครับ วันนั้นจริงๆเนี่ยอย่างที่เรียนไปถ้าคุณผู้ชมตามมาวัน2วันนี้นะครับในคลิปเนี่ยผมก็เรียนแล้วว่าตอนนี้ดัชนีตลาดหุ้นทุกตลาดของสหรัฐเนี่ย มันเพิ่มขึ้นนะครับหรือทำจุดสูงสุดมากกว่าก่อนเกิดโควิดอีกครับ ถ้าคุยกันในเรื่องของตรรกะและ logic เองเนี่ยมันควรจะแบบว่าไม่ต้องมากระตุ้นเศรษฐกิจดีเพราะตอนนี้ดัชนีก็พุ่งอยู่แล้วมากกว่า ของเดิมซะด้วยซ้ำไม่จำเป็นต้องผลิตยาต้านดิเพราะเศรษฐกิจดีเนี่ยเขาก็พูดกันมาโดยตลอดเนี่ยเศรษฐกิจสหรัฐขยายตัวเห็นไหมมีจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานน้อยมาตั้งแต่เริ่มต้นของการเกิดโควิดก็ดี จะไปผลิตยาต้านทำไมถ้าเศรษฐกิจบ้านเขาดีมันย้อนแย้งกันครับคุณผู้ชมมันขัดแย้งกัน เพราะนั้นเองเนี่ยจริงๆแล้วแต่ในช่วงระยะสั้นถ้าไม่มีปัจจัยหนุนลงได้อีกครับทอง แต่ระยะยาวผมได้เรียนนะความย้อนแย้งหรือความคอนทราสต์กันของตลาดหุ้นเนี่ยสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงเนี่ยมันยังแค่ตอนนี้ดึงดูดเม็ดเงิน วันใดก็ตามเนี่ยที่ไม่ดึงดูดเม็ดเงินแล้วขึ้นไปสูงๆแล้วเขาขายออกมาแล้วเนี่ยนะครับให้คนที่เขาเรียกว่าคนที่กำลังฮึกเหิมเนี่ยกลับเข้าไปซื้อตลาดหุ้นเลยตัวเองเอามาขายเขาก็ พลิกกลับมาลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำนะครับซึ่งตอนนี้ในตลาดมันก็มีอยู่2อย่างคือพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐก็อาจจะเป็นในรูปแคชก็ได้หรือนะครับพันธบัตรก็ได้และทองคำแน่นอนครับวัน2วันนี้ที่ทองคำขึ้นมาเนี่ยผลตอบแทนของพันธบัตรครับคือตัวจริงเท่านั้นนะครับในช่วงนี้เพราะว่าผลตอบแทนของพันธบัตรติดลบอย่างเมื่อวันที่2เนี่ยลบอีก 0.9% ผลตอบแทนที่แท้จริงนะฮะเพราะอัตราเงินเฟ้อเนี่ยมีแนวโน้มจะสูงขึ้นจาก มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจครับแต่ เมื่อคืนครับเห็นไหมครับว่าในตลาดเองเนี่ยก็ยังมีนักค้านักเก็งเริ่มมีแรงซื้อกลับ ทั้งนะครับพันธบัตรอายุ30ปีและพันธบัตรอายุ10ปี เพราะฉะนั้นเองเนี่ยใครที่ขึ้นมาตรงนี้เขาอาจจะพามาขายตรงนี้แล้วก็กลับอาจจะเริ่มอยู่ตรงนี้หรือบางทีเขาอาจจะย่อแล้วกลับมาซื้อตรงนี้เนี่ย การเข้าซื้อหรือพันธบัตรที่แย่งกันซื้อเนี่ยมันจะส่งผลให้ ค่าเงิน US ดอลลาร์กลับมาแข็งค่า ซึ่งคุณผู้ชมก็ทราบดีกันแล้วว่าพอ US ดอลลาร์แข็งค่าเนี่ยมันก็กลับมาทำให้ทองเนี่ยลงได้เช่นเดียวกัน ทีนี้เราพิจารณากันก่อนว่าทำไม US ดอลลาร์ต้องแข็งค่านะครับเราดูแนวโน้มหลักเหมือนเดิมครับลงอ่อนค่าแต่ในทุกๆขณะการลงเนี่ยผมก็ชี้ให้เห็นเสมอว่ามันมีนักค้านักเก็งกำไร กลับมาซื้อเสมอเพราะว่าจริงๆดอลลาร์เนี่ยมัน global currency ครับ ทุกคนทุกประเทศเนี่ยจำเป็นต้องใช้ไปประเทศไหนทุกคนก็รู้จักนะภาพเดิมเหมือนกันนะครับเวลาเขาปรับตัวหลุดแนวรับเดิมเนี่ย resistance become support เนี่ย support become resistance เหมือนกันเลยครับเนี่ยช่วงก่อนหน้านี้หลุดแนวรับเดิมมานะครับนักลงทุนก็เข้ามาซื้อเข้ามาซื้อเข้ามาซื้อแล้วพาไปทดสอบแนวต้านหลังจากนั้นหลุดอีกภาพมันก็จะเป็นอย่างนี้ต่อนะครับมันไม่ใช่ว่าจะลงเพียงถ่ายเดียวแต่ข่าวที่นำเสนอบางทีในประเทศคือดอลลาร์จะพังดอลลาร์จะพัง ผมว่าเขาก็รู้ครับสหรัฐเองเนี่ยเขาก็ต้องพยุงประคองไม่ให้พังฮะ มันจำเป็นจะต้องออกข่าวมาหรือว่ามีปัจจัยต่างๆมาหนุนตลอดเพราะฉะนั้นถ้าดอลลาร์ปรับตัว แข็งค่าขึ้นจะเป็นเหตุให้ทองลงเช่นเดิม ดอลลาร์จะปรับตัวแข็งค่าได้จากอะไรณปัจจุบันก็มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจตกลงกันไม่ได้ครับ ยังไม่มีการกระตุ้นเศรษฐกิจหรือพิมพ์เงินออกมาโดยไม่สำรองทองคำในเร็วๆนี้ครับ นะแต่แน่นอนฮะมันจะไปค้านความรู้สึกมันจะแข็งได้ยังไงอย่าลืมครับแนวโน้มหลักคือลงอยู่ครับยังอ่อนค่าอยู่แต่ระหว่างทางยังมีนักค้านักเก็งกำไรเนี่ยภาพเดิมๆมันก็ปรากฏเห็นไหมครับก็ซื้อไปเพื่อจะไปทดสอบแถว92โลเดิมก็ได้ จุดชนวนที่ทำให้รองทองวิ่งจริงๆอย่างแรกนะฮะเริ่มดีไม่ใช่ไม่ดีฮะ หลุด91มาแล้วหลุด90เนี่ยจริงๆแนวรับที่เคยคุยกันไปประมาณสัก88ถ้วนๆแล้วกันนะครับจริงๆมันมีบวกๆนิดๆหลุดตัวนี้ครับมันจะทำให้คนเนี่ยไม่ชอบถือดอลลาร์เข้าไปอีกเนี่ยทองมันจะวิ่งได้แรงๆอีกแต่ตอนนี้ปัจจัยกำลังคุยฮะในเรื่องมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ อีกมุมหนึ่งนะครับที่เอามาชี้ให้ดูราคาทองกำลังขึ้นใช่ไหมครับ ตอนนี้กำลังดีทุกอย่างแต่ดูกองทุน SPDR ก่อน มีการขายออกนะตัวเลขกลมๆว่า1กว่าๆนะครับ1กว่าๆล่าสุดถืออยู่ 1,000 นะครับ189 ตันตัวเลขกลมๆเห็นไหมครับราคาทองขึ้นยังขายออกเล็กน้อยยังไม่ได้ซื้อ และวันที่ทองลงเนี่ยนะครับตั้งแต่เอาหนักๆ27 28นะครับแล้วก็ประมาณ29 30อะไรพวกนี้นะครับอาจจะพ่วงวันหยุดเข้าไปด้วยเนี่ย วันที่27 28เนี่ยและวันที่30เนี่ยคุณผู้ชมดูฮะวันที่ทองลงแรงๆเขาก็ไม่ขายครับ ไม่ขายมองว่ามันลงแล้วมันถูกแล้วมันจะกลับมาขึ้นนะก่อนหน้าที่จะลงมีการขายแรงๆกลับเข้ามา เนี่ยครับภาพมันจะสลับกันแบบนี้เพราะฉะนั้นเองเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาขายขายขายราคาก็ลงลงลงอันนี้มัน make sense ครับก็คือเอ้ยมันแพงไปแล้วยังไม่มีใครซื้อพอถึงยืนได้แถวแถว 1,770 1,760 จริงๆตลาดคาดอาจจะ 1,750 ซะด้วยซ้ำก็ได้แต่มันชิงซื้อกันก่อน นะครับเลยปรับตัวขึ้นมาแต่พอปรับตัวขึ้นมาก็ชี้ให้เห็นอีกว่าอ่ะขึ้นสิแต่ตลาดก็ไม่ได้ซื้ออีก แสดงว่าตลาดก็รอปัจจัยเช่นเดียวกันอย่างน้อยที่สุดมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจำเป็นจะต้องคุยให้ชัวร์ครับว่าทำ ไม่ใช่กลับมาคุยเพราะฉะนั้นอารมณ์ที่เขาขึ้นมาตอนนี้ปัจจัยพื้นฐานก็ต้องบอกว่าต้องจับตาดู ก็เรียนคุณผู้ชมไว้ที่แนวรับแนวต้านเดิมนะครับในกรณีที่ถือกันมาตั้งแต่ข้างล่างแล้วนะครับ 1,850 ถึง 1,880 นะบวกบวกตรงนี้นะครับ ถ้าปัจจัยนะครับในเรื่องมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยเขาฮิตโซนแล้วแหละจริงๆ 1,840 เนี่ยเริ่มมีแรงเทขายแล้วน้ำหนักก็เริ่มเบาๆแล้วนะตอนนี้หมายถึงว่าแรงที่จะขึ้นไปเนี่ยเอาว่าอีก10เหรียญข้างหน้าก่อนตรงนี้นะครับ ถ้ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจทำ นะครับมีโอกาสที่จะเบรก 1,880 1,850 ได้อันนี้ก็ต้องเขียนก่อนนะในความเป็นไปได้ตรงนี้ก็คือนะครับจะเกิดแท่งเทียนที่เบรกตัวนี้ stimulus มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของสหรัฐนี่แหละ โอเคอันนี้ถ้าทำจบ แต่ถ้าไม่ทำคำว่าไม่ทำคือคุยกันไม่ได้มีข้อตกลงกันไม่ได้มันก็เหมือนรอบที่แล้วครับเดี๋ยวก็ไปคุยกันเดือนหน้าก็ได้มกรา พอแรงมันจะหมดครับ ก็จะเกิดแรงเทขายแรงขึ้นหมดนะครับเกิดแรงเทขายภาพนี้ฮะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยมันก็ไปต้องเป็นจุดพิจารณาครับขึ้นมาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยถ้าคุยกันไม่ได้ตกลงกันไม่ได้พอทองลงมานักลงทุนก็ต้องมองไหมว่าลงมาแล้วเนี่ยเท่าไหร่ดี 1,750 มันยังอยู่ในกรอบขาลงของทองคำครับอันนี้ผมก็เรียนไว้อย่างนี้ถ้าทะลุได้ต้องทะลุกรอบขาลงให้ได้ก่อนแล้วเปลี่ยนเทรนด์นะครับอย่างน้อยที่สุดควรจะได้เห็นการไล่ซื้อระดับที่ Big White Candle เหมือนแท่งเนี้ย นะครับ แล้วมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจะทำให้ US ดอลลาร์อ่อนต่อ ยูโรแข็งค่าปอนด์สเตอร์ลิงแข็งค่า Japanese แข็งค่าไม่ได้ดีกับเศรษฐกิจไม่ได้ดีเลยครับเงินหนีจากสหรัฐไปเพราะกลัวมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจก็คือตอนนี้ที่เราคำนวณกันเนี่ยเอาว่า อัตราเงินเฟ้อในพันธบัตรอายุ10ปีมัน 1.8 แล้วอะถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยอีกนิดเดียวเขาก็ไม่เป็นไรแล้วถามว่าทำไมก็เพดานของมาตรการเงินเฟ้อไม่โดนขยับจากประธานธนาคารกลางแห่งชาติในการประชุมก่อนหน้านี้โดนขยับไปเรียบร้อยแล้วนะครับเขาเตรียมไว้หมดแล้วครับที่เขาจะทำเนี่ย เพราะฉะนั้นเองนะครับในมุมคือตอนนี้มันงวดเข้ามาทุกขณะแล้วแหละ แล้วมันต้องรีบครับตอนนี้ นะเพราะฉะนั้นเองอาทิตย์นี้อาทิตย์หน้ามันดันมาประจวบเหมาะกับเราวันหยุดด้วยพิจารณาเรื่องนี้ประกอบหลักๆครับเบื้องต้นนะครับถ้าเอากันเป็นว่านักลงทุนนะครับเก็งกำไรสั้นๆในวันเนี่ย นะครับจะทำยังไงกันดีระยะกลางผมไม่ค่อยเป็นห่วงอันนี้คุณน่าจะเข้าใจนะครับคือเงินเย็นๆมาถืออ่อนตัวลงได้ไม่เป็นไรลงมาอีกฉันซื้อแต่ตอนนี้ฉันถือกำไรสัก1,000 บาทเนี่ยไม่ว่ากันนะครับแต่นักลงทุนสั้นๆนะเก็งกำไรเล่นเป็นรอบก็เยอะอันนี้ก็ต้องว่ากันต่อนะครับแน่นอนครับเป้าหมายนะครับของนักลงทุนตอนนี้ก็อยากจะให้ไปชนแนวต้านเดิมนะครับแนวต้าน ดอยเดิมดอยโลกนะครับที่ติดกันทั้งโลกนั่นแหละครับคุณผู้ชมก็ประมาณ 1,850 บวกบวก นะครับพอถึงตรงนี้พิจารณาครับหรือจริงๆตอนนี้บางคนก็พิจารณากันแล้วนะครับว่า ผลการเจรจาเป็นยังไงถ้าไม่อย่างนั้นนะครับ ราคาจะลงก่อน ซึ่งจริงๆเนี่ยในมุมของการวิเคราะห์ปัจจัยทางเทคนิคตอนนี้มันเริ่มส่งสัญญาณบางตัวคือราคาที่ปรับตัวขึ้นมาเมื่อคืนเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำให้ RSI เนี่ย RSI นะครับ Relative Strength Index เนี่ยหรือดัชนีชี้วัดการเคลื่อนไหวตัวนี้ทำ New High ส่งสัญญาณกลับตัวนะครับตอนนี้เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่ขึ้นเคลียร์ RSI ได้ 1,850 แล้ว RSI ทำจุดสูงสุดใหม่ด้วยนะแบบนี้ให้อันตรายครับ อาจจะไปฮิต 1,850 หรือ 1,845 ตรงนี้ RSI ยังไม่ขึ้นเนี่ยระวังแรงเทขาย ระหว่างวันเนี่ยถ้าสมมุติว่าเขาหลุดเทขายแล้วตรงไหนเราจะยอมดีนะครับชี้ไว้2จุดครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะสมมุติตรงนี้เป็นแนวรับสำคัญเลยนะครับตรงแถวแถว 1,825 นะครับถึง 1,830 ตลาดจะอ่อนราคา อาจจะอ่อนตัวลงมาทดสอบได้ถ้ายังยืนได้อันนี้ก็มองว่าถือต่อไปได้ครับเพื่อลุ้น 1,850 แต่ถ้า 1,825 นะครับ ไม่ผ่าน หลุดลงมาขออภัยฮะหลุดลงมาแล้วเนี่ยคุณอาจจะต้องยอมในโซนนี้ก่อนและมารอรับใหม่ครับที่ลึกๆครับเหมือนเดิมที่เขา ซื้อกันตรงนี้ในภาพตรงนี้เท่าไหร่ครับประมาณ 1,800 แล้วกันตัวเลขกลมๆไว้ก่อน เนี่ยครับจุดสำคัญ คือจะถือต่อได้ราคาเนี่ยมันอาจจะอ่อนได้เนี่ยคือไม่ควรจะหลุด 1,825 กับ 1,835 เพราะฉะนั้นถ้าพอร์ตมีกำไรแล้วหลุดตัวนี้มาเนี่ย อาจจะพิจารณาขายออกก่อนนะครับแล้วกลับมา ซื้อถูกๆข้างล่างครับนี่คือวิธีกลเหมือนว่า กลยุทธ์แหละครับของคนที่เล่นสั้นนะผมเชื่อว่านักลงทุนต่างๆทั่วโลกก็เริ่มมองแบบในมุมนี้ละนะฮะวันนั้นการหลุด 1,825 หรือแนวรับสำคัญของเขาเนี่ยมันจะลงได้แรงแล้วชิงกันขายแล้วลงมาซื้อข้างล่างอีก ส่วนท่านที่มองในมุมของภาพรวมแบบว่าซื้อตรงนี้ละนะครับแถวๆตรงนี้มองว่าเดี๋ยวชนแนวต้านเลยในอนาคตเพราะการปรับตัวลงมาถ้าการ กระตุ้นเศรษฐกิจยังคุยกันต่อเนี่ยมันก็จะมีโอกาสขึ้นได้ในอนาคต แนวรับข้างล่างเนี่ยนะครับอย่างที่ได้เห็นไปแล้วว่ากองทุน SPR เริ่มจะไม่ขายแล้วเพราะก็มองว่าถูกเดี๋ยวจะมีแรงเข้าซื้อซึ่งปรากฏว่าจริงครับมีแรงเข้าซื้อจริงๆวันอย่างน้อยที่สุดเนี่ยถ้าเป็นภาพระยะกลางเนี่ยการถือรวดเดียวจบแม้ว่ามันจะอ่อนตัวลงมาเนี่ยสถานการณ์ของทองมันยังดีอยู่มันก็ปรับตัวขึ้นไปได้ และอย่างน้อยที่สุดครับอย่างที่เรียนตอนนี้มันเป็นแค่ไม้ที่3ครับไม้ที่4ถ้าหลุดลงมาข้างล่างเนี่ยนะครับค่อยมาว่ากันเพราะนี้เป็นการคุยในกลยุทธ์ของไม้ที่3เท่านั้น นะครับอยู่ที่ว่าท่านเป็นนักลงทุนระยะสั้น หรือระยะกลางถึงยาว ในส่วนของราคาทองคำแท่งในประเทศราคาทองคำแท่งออนไลน์ก็เช่นเดียวกันนะครับหวังนะครับอยากจะได้สัก 26,600 แต่ดูค่าเงินบาทแล้วต้องทำใจนิดนึงนะครับมันแข็งแบบว่า คือถ้าธนาคารแห่งประเทศไทยลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยสบายใจมากเลยครับว่าเราจะมีโอกาสเข้าไปถึง 26,000 บวกๆอาจจะถึง 27,000 ซะด้วยซ้ำไปนะครับจากโลเดิมที่ปรากฏมา แต่เอาเป็นว่าตอนนี้ 26,320 19 แล้วก็เหนื่อยแล้วครับเหมือนกับว่าจะทำยังไงดีผมให้กรอบนะครับถ้าหลุดแล้วอาจจะต้องถอยก่อนหรือทำกำไรกันก่อนที่ 26,000 นะครับ100 ถึง 26,200 ครับ หลุดตัวนี้มาต้องขายก่อนและราคาอาจจะลงมาข้างล่างเหมือนตามทองโลกนะทองคำโลกนะ ตรงไหนนะครับจุดซื้อถัดไปเนี่ยผมมองว่าควรจะซื้อให้ต่ำกว่า 28,500 ครับรอก็ลงมาตรงนี้ฮะต่ำกว่านี้นะครับลบๆนะครับนี่ฮะมองจุดซื้อตรงนี้เพราะฉะนั้นเองเนี่ยถ้าสมมุติว่า ราคายืน 26,100 ไม่ได้นะครับในวันนี้ถ้าเขาอ่อนตัวลงมานะครับหรืออาทิตย์หน้าเนี่ยถ้าสมมุติราคานิ่งๆอยู่เนี่ย ขายออกก่อนครับสำหรับนักลงทุนที่เป็นระยะสั้นเห็นไหมครับแล้วค่อยมารับใหม่หลังจากนี้ถ้าพอร์ตคุณมีกำไรไม่ใช่ขายขาดทุนนะครับถือทองคำแท่งอยู่ไม่ต้องเล่นแบบขาดทุนนะครับคือบางท่านก็มีคำถามเข้ามาว่าฉันติดอยู่ข้างบน แล้วฉันจะมาขายแล้วกลับมาใหม่ดีไหมผมตอบคำถามแรกก่อนนะครับคือผมเชื่อว่าคุณเนี่ย มีราคาดูและรวดเร็วพอนะครับเข้าถึงราคาได้การจำขายข้างบนที่ติดอยู่สูงๆนะครับนักลงทุนระยะสั้นแล้วกลับมาเริ่มใหม่ข้างล่างเนี่ยคุณต้องเหมือนว่าทองมันจะต้องกลับเป็นขาขึ้นชัดเจนก่อนครับ สมมุติเราติดอยู่ 30,000 สมมุตินะครับนี่คำถามที่ถามเข้ามาเนี่ยนะครับคุณอาจจะขายลงมาก่อนถ้าทองขึ้นทุกวันเพราะคุณกลับมาซื้อแล้วพอทองมันขึ้นคุณก็ได้กำไรอ่อนตัวลงมาแล้วคุณหาจุดเข้าซื้อใหม่แต่ ตอนนี้ ยังไม่ได้กลับมาเป็นขาขึ้นขึ้นจากที่เขาเก็งกันว่ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจะกลับมา อย่างน้อยที่สุดเนี่ยควรจะดูปัจจัยพื้นฐานก่อนว่ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจกลับมาทำแล้วหลังจากนี้USดอลลาร์จะอ่อนแน่นอนแบบนี้ค่อยค่อยโอเคหน่อยครับค่อยได้หน่อยหรือตลาดหุ้นเริ่มพังเริ่มมีพักฐานอะไรอย่างเงี้ยค่อยทำอย่างนี้ครับเอาปัจจัยพื้นฐานมาประกอบนิดนึงว่าราคาทองจะกลับมาจากปัจจัยพื้นฐานที่แน่นๆ หรือกองทุน SPR เริ่มไล่ซื้ออะไรทำนองนี้แต่ตอนนี้ไม่ใช่ครับราคาที่ขึ้นมามันหวือหวามันอยากจะทำให้เราเนี่ยนะครับกลับเข้ามาลงมาข้างล่างขายข้างบนและลงมาข้างล่างเพื่อเริ่มใหม่แต่ผมก็เรียนให้ข้อมูลตามการพิจารณานะครับควรจะให้มันขึ้นจากปัจจัยพื้นฐานก่อนครับเพราะฉะนั้นปัจจัยพื้นฐานยังเบ็ดกันอยู่ตอบตรงๆว่ายังไม่ควร นะครับทีนี้ลงมาต่อคือเหมือนกันจุดคิดของคนระยะกลางระยะยาวคืออยากจะปุ๊บไปรวดเดียวสิอ่อนตัวลงมาก็ไม่เป็นไรนะครับถือต่อไว้ได้เห็นไหมคนละวิธีคิดกันเลย แล้วค่อยลงมาจากนี้ก็ได้ค่อยขึ้นแบบว่าค่อย ลงมาตรงนี้ฉันถือได้รอดาวที่เนี้ยเขาเรียกว่าลงมาแล้วอาจจะมีแรงได้ซื้อฉันรอขายทีเดียวบนนี้ก็ได้ นะครับนั่นคือสำหรับคนระยะกลางระยะยาวและลงหลุดมาอีกนะครับเตรียมไม้ที่4ไว้ไม้ที่4ยังมีของถูกมากกว่านี้ก็เรียนไว้แล้วแต่ยังไม่ถึงเวลาตอนนั้นก็ยังไม่คุยจุดของการซื้อไม้ที่4จุดนี้เป็นแค่ไม้ที่3นะครับจุดนี้เป็นแค่ไม้ที่3อย่าลืมนะครับไม้ที่1ไม้ที่2ไม้ที่3ทั้ง3ไม้อย่าขายขาดทุนนะในช่วงนี้ถ้ามีกำไรแล้วเริ่มพิจารณาตามที่ได้เรียนคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไป โดยสรุปนะครับตอนนี้เนี่ยปัจจัยพื้นฐานเนี่ยแค่เบสหรือเดิมพันกันอยู่และกองทุน SPDR ยังไม่ได้เข้าซื้ออันนี้สำคัญเลยครับในปัจจัยทางเทคนิคเริ่มส่งสัญญาณการกลับตัวลงและราคาขึ้นจริงๆเมื่อคืนก็ขึ้นแต่อาศัยยังไม่ได้ทำจุดสูงสุดใหม่ระวังการอ่อนตัวในวันถ้าอ่อนตัวยังไม่หลุด 26,100 ถึง 26,200 เนี่ยอันนี้ถือต่อได้ครับเพราะก็อาจจะอ่อนตัวเล็กน้อยและปรับตัวขึ้นเนี่ยจากเส้นนี้นะครับและปรับตัวขึ้นไปต่อเราก็มีเป้าหมายของเราแล้วนะครับในการที่จะขายทำกำไรแต่ถ้าหลุด เลือกเอาครับว่าออกก่อนไหมแล้วลงมาซื้อใหม่ลึกๆข้างล่างที่ต่ำกว่า 25,800 เพราะบาทแข็งค่ะ แล้วค่อยว่ากันเหมือนกับว่าถ้ามีแรงซื้อกลับเข้ามาใหม่เนี่ยเราก็ได้กำไรอีกรอบหนึ่ง ในมุมระยะกลางนะครับอาจจะถือต่อได้ก็ไม่เป็นไรมันแค่อ่อนตัวแล้ว ในอนาคตนะครับก็ลุ้นกันต่อว่าจะกลับตัวขึ้นหรือเปล่าแล้วแต่แบบของนักลงทุนครับแล้วแต่สไตล์ของนักลงทุนครับคุณอย่าตามคนอื่นครับ คุณสบายใจแบบไหนเลือกเอาตามแบบการลงทุนที่ถนัดครับ ไม่เหมือนกันครับบางคนเนี่ยชอบไม้เดียวจบอ่อนตัวก็ไม่เป็นไรอาทิตย์หน้าก็เข้ามาดูใหม่ระยะกลางฮะอาทิตย์หนึ่งดูราคาสักครั้งหนึ่งซะด้วยซ้ำไป แต่ระยะสั้นก็ดูราคาทุกวันซึ่งมันไม่เหมือนกันครับเอาที่สบายใจนะครับอย่าลืมนะครับทองคำแท่งเนี่ยไม่ขายไม่ขาดทุนข้อที่1แล้วไม่ต้องขายขาดทุนฮะ มันราคาขึ้นมาขายขาดทุนหรือเปล่า ยกเว้นบางท่านนะครับ อันนี้เกือบลืมบางท่านเนี่ยปีใหม่ต้องใช้เงินแล้วแหละ อาจจะยอมซะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยได้ครับ หรือว่ามีตลาดอื่นที่หวือหวามากนะครับ แล้วก็เป็นโอกาสที่ดีสำหรับนักลงโอกาสในการลงทุนของท่านและรอมานานแล้วจะโยกเงินบางส่วนบางก้อนหรือทั้งหมดไปลงทุน อันนี้ก็ฝากพิจารณาไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ นี่คือข้อสรุปภาพรวมเน้นอีกครั้งครับ มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเริ่มแค่คุยกัน ยังไม่จบยังไม่ตกลงฮะ มันยังมีความผันผวนที่เกิดขึ้นได้แน่นอน ช่วงนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะครับ ในอาจจะเป็นช่วงสายถ้าราคาวิ่งนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นช่วงเย็นนะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับช่วงนี้ต้องลากันไปก่อน ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟัง สวัสดีครับ